เลยนะ
แล้วก็โป่ง
คนบนแท้ๆสอบข้ามสอบ
ไหน
ไม่ได้ไปอาบน้ำเพื่อเป็นห่วงเขาหลอกซ้อน
เอายางมาเบิ่งเนาะเป็นจังได
เออเขาถึงรับรู้รสชาติในมือเนี่ย
แล้วโอ้ดีมาก
คือสิแบบว่า คงคงจะประมาณว่าแบบ ที่รับลงนี่คงประมาณแบบอยู่หลายมือแล้ว
สุดๆร่างกายมันอ่อนเพลีย
อืม
เออเออ
แต่แต่ส่วนมากคนที่อยู่ยามมื้อคืนจนสอดแจ้งเนี่ยสิพากันนอนยามมื้อวัน
เนี่ย
อาศัยนอนยามมื้อวันเอา
ใช่
เราก็บอกว่าประมาณว่าตื่นขึ้นมาต้องอาศัยกินกาแฟทุกคนเลยต้องอาศัย
เออเฮามันเป็นกองทำเดินสายซื่อ
เป็นศิลปินโชว์ตัวเป็นพักๆก็ยังดีมาโชว์ตัวช่วยกันแล้วสิไปย่างนำเพิ่นบ่ล่ะมื้อนี้
ไปนั่นน่ะโอ้ยเอาอาวุธใส่ล่ะ
เออ โอเค เนี่ย
สู้กันคักเลยอันนี้ของสด
เนี่ยแหลมๆอืม
เออเดี๋ยวเราเตรียม ไอ้ช่วงย่างค่ะกบปงกระเป๋ามันนี่กลับไปไว้เต้นก็ได้
ไอ้เผอิญมีรถของสารวัตรเพิ่น
อ่า
เพิ่นเอารถมา
อยากอยู่หั่น
โอเค เอออยากนอนในในเต็นท์
ต้นหญ้านอนข้างๆอีก
อ๋อ เขาเปลี่ยนแปลงอิหยังบ่